โรงเรียนบ้านห้วยสาลิกา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 201 หมู่ 2 ตำบลหนองไม้แดง อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวเปรมยุดา รัตยประภาพร มีบุคลากรจำนวน 13 คน สอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 128 คน การบริหารจัดการ 4 กลุ่มงาน การบริหารงานวิชาการ มีกิจกรรมส่งเสริมและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านต่างๆ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ มีการจัดกิจกรรม Active Learning ในทุกระดับชั้น จัดกิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 อาชีพ การบริหารงานงบประมาณ มีการระดมทรัพยากร ทั้งสิ่งของและทุนการศึกษาจากหน่วยงานต่างๆ การบริหารงานบุคคล ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมและศึกษาดูงานนอกสถานที่ สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรในโรงเรียน การบริหารงานทั่วไป พัฒนาระบบจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศ โดยใช้ Google Sites มีการปรับภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ นำนักเรียนเข้ารับการอบรมอัคคีภัยที่เทศบาลตำบลหนองไม้แดง และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา